Hello, welcome to Deane Kitchen.
โอ้
เลยเลยเลย
โอ้เห็นไหมพ่อทำไม่แล้วไม่แล้วพ่อแพ้พ่อแพ้ทำ
เดี๋ยวโอ้นี่หอมกำลังหอมเลย
นี่
เ
เขาคิดว่าทำอาหารอร่อยกว่าผม
ก็เราทำอาหารอร่อยกว่าแน่นอนขนมก็ด้วย
เห็นไหมเห็นไหมครับ จีน
ช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงระบาดของโควิด สิบเก้า รอบสามนะคะเราก็เลยจะต้องหากิจกรรมให้ลูกๆทำที่บ้านและให้เขาสนุกเพราะว่าลูกๆไม่ได้ไปโรงเรียน
แต่ว่าเราก็อยากจะให้ลูกได้ได้ทำอะไรบางอย่างที่มันมันไม่เบื่อและได้ได้ความรู้ด้วยซึ่งเคยให้เขาลองทำอาหารบ้างแล้วแล้วเขามีความสุขมาก
ใช่
แล้วก็ส่วนผมนี่คือส่วนมากจะทำของคาวเวลาอยากจะกินอะไรอร่อยแล้วก็หันมาทางนี้เลยเพราะว่าจัดให้แน่นอนผมว่ายังไงผมก็ทำอาหารอร่อยกว่าคุณนี่แหละเอาง่ายๆ
ไม่เชื่อ
ผมเป็นคนที่
ทำไม่บ่อยแต่ทำอร่อย
เดียนะคะเรียนเดียทำใน Cordon Bleu มานะคะ
จะเรียนไปทำไมถ้าเกิดไม่ทำ
ทำเมื่อมีเวลา
เอาไงเอาไงคือคือไม่ยอมรับใช่ไหมว่า
เดียทำเมื่อมีเวลา
ไม่ยอมรับใช่ไหมว่าทำอาหารสู้ไม่ได้
เขาคิดว่าทำอาหารอร่อยกว่าผม
ก็เราทำอาหารอร่อยกว่าแน่นอนขนมก็ด้วยสู้ได้แน่นอน
เอาดีๆเอาดีๆ
Hello, welcome to Deane Kitchen. เชิญค่ะ เชิญค่ะทำสิคะ
ลิเดียแม่บ้านสาย strong เบอร์ตองไม่เคยกลัว และ Matthew พ่อบ้านจอมเลียไม่เคยเพลียสักที ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีมจะต้องนำวัตถุดิบใน Mystery Box มาทำอาหาร สอง เมนู คือ hot drink และ dessert ภายในเวลา สามสิบ นาที และโจทย์ที่สำคัญก็คือ ทุกเมนูจะต้องใช้เครื่องปั่นร้อนเย็น Tefal Ultrablend Boost มาเป็นอุปกรณ์หลักในการทำทั้งสองเมนู อีกหนึ่ง main course ที่ผู้เข้าแข่งขันต้องรังสรรค์จากวัตถุดิบหลักในกล่อง Mystery Box ให้ออกมาเป็นจานที่ดีที่สุด และเมนูนี้ทั้งสองทีมจะมีเวลาในการทำเพียงแค่ สามสิบ นาที และนี่คือ Mystery Box ของเรานั่นเอง
Mystery Box ของวันน
<laughs> มีอะไรบ้างเปิดเลย
ี้ one two three
พอเปิดกล่องขึ้นมาปั๊บ มีราสเบอร์รี่นะ mango
ถั่วเหลือง
ถั่วเหลือง
มะม่วงข้าวโพดนมสด
มีนมแล้วก็พาสต้าสองชนิดเลย
เมนูของทั้งสองทีมที่จะทำในวันนี้ ฝั่งของทีม Matthew ได้แก่ไอศครีมราสเบอร์รี่เชอร์เบตน้ำเต้าหู้ และเพนเน่โบโลเนสไก่ และทางฝั่งทีมลิเดียได้แก่ไอศครีมมะม่วง น้ำนมข้าวโพด และสปาเกตตี้คาโบนาร่าครับ
คิดออกแล้วอร่อยแน่นอน
เหรอ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
สู้เดไม่ได้หรอก
ถ้าเกิดเราทำอาหารไปแล้วใครจะเป็นคนตัดสินล่ะ
นี่คือกรรมการค่ะ
มาเฟียมัมไม่อร่อยไม่ยำมัมไม่กิน คุณตาหลิวเตอร์หัว ผู้ไม่กลัวมาเฟียมัม และนี่คือผู้ช่วยของทั้งสองทีม แป๋วแหวว และเด็กยักษ์
สำหรับวัตถุดิบที่แม่เลือกมาในวันนี้นะคะก็คือมะม่วงค่ะ มะม่วงแช่แข็งนะคะ และเราก็จะมีนมสดสองวัตถุดิบเท่านั้น ซึ่งเราจะมาทำกับโถปั่นของ Tefal นะคะ ซึ่งตอนนี้จะมีทั้งทั้งหมดสองแบบนะคะ ก็คือโถปั่นร้อน โถปั่นเย็น เดี๋ยวมีทำเร็วตูมโอ้โห มะม่วงแช่แข็ง
โอเค เราใส่ลงไปในโถปั่นไทรตันของเรานะครับสำหรับอาหารเย็นไม่ต้องห่วงนะ เพราะว่าทนทานมาก และเป็นวัสดุที่ไม่ปล่อยสาร บี พี เอ ปลอดภัยมาก
เดมี่เทนมให้มามีหน่อย ปูม อ่ะมามาม่วง เดมี่
อ่ะเริ่มปั่นแล้ว
ใส่นี่แล้วนะ นี่ไฟก็จะขึ้นเป็นสีฟ้านะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะปั่นๆนะเดมี่ ซึ่งระบบสูญญากาศนะคะ ก็จะช่วยให้ผลไม้เรายังคงคุณภาพนะคะ แล้วก็ยัง fresh อยู่ตลอดเวลา <laughs> เดมี่สารอาหารก็ยังจะครบถ้วนอยู่นะคะ ตอนนี้เราก็สตาร์ทมัน นี่ ว้าว โอ้
มาช่วยกดปุ่มให้หน่อย That's the one. Ice cream and then ready to go. Start. โอเค
มะม่วง
Wow.
อุ้ยเดมี่มะม่วงปันปัน
This looks so good, Dylan.
เดมี่เสร็จแล้ว
We're done.
อืมชิมไหมชิมไหม อืมเย็นเย็นไหม
เร็วที่สุดเลย ง่ายมากๆ โอเค Very cool. All right.
โอ้เดมี่ชอบมากเลยเดี๋ยวเอาช้อน
โอ้เดลนอะไรเนี่ย นี่อยู่ทีมนี้คนละทีมแล้ว This is not your team. Your team's over there.
เดมี่ช่วยมามี่ฟรีซหน่อยครับสองอันเลยครับ
โอเค เมนูที่สองครับพี่ดีครับ ก็เป็นเมนูน้ำเต้าหู้ เมื่อกี้ทำของเย็นเสร็จแล้ว อันนี้เราจะมาทำของ ถูกต้องครับ ใส่ก่อนเลยนี่คือถั่วเหลืองนะครับ ถั่วเหลือง โอเค น้ำเปล่า น้ำตาล โอเค
ฝั่งโน้นเริ่มทำไปแล้วเราจะมาเริ่มทำบ้านเดมี่เราจะมาทำนี่ส่วนเขาเด็กก็ทำเมนูน้ำนมข้าวโพดนะคะโอ้อ่ะเดมี่เท โอ้ ปูมโอ้โห เดมี่เทน้ำตาล ปูมเก่งมากนี่เกลือนะคะ ปูมโอ้โห โอ้โหเก่งมาก เอาละค่ะแล้วเราก็จะเอามาขึ้นไว้ในเครื่องและพอเราได้ปิดฝาลงปุ๊บ ปึ้ง
เป็น Smart Sensor นะครับ ใส่โถไหนมันจะขึ้นเป็นสีที่ถูกต้องเมื่อกี้เย็นแล้วเป็นสีฟ้านี่ของร้อนก็เป็นสีแดงนะครับ ตามนั้นเลย Dylan ครับ
เดียชอบมากๆเลยนะคะที่มีเมนูให้เลือกหลากหลายเลยนะคะ
มากดปุ่ม Multigrain Milk ให้หน่อย
ปึ้งแล้วกด start ปึ้ง มันก็จะเริ่มทำนมข้าวโพดของเรา
ตอนนี้ทั้งสองทีมได้เริ่มทำการปั่นวัตถุดิบหลักกันแล้ว ผมบอกได้เลยว่ากลิ่นนี่หอมมาแต่ไกล ผมนี่อดใจไม่ไหวกันเลยทีเดียวครับ
และพอปั่นเสร็จนะคะเราไม่ต้องแยกกากรองอะไรเลยมันจะออกมันเนียนแล้วก็ดื่มได้เลยอร่อยแน่นอนค่ะสู้ของพี่แมทได้แน่นอน
ระหว่างที่นมถั่วเหลืองเรากำลังปั่นอยู่ครับ ยี่สิบห้า นาที เราจะไปทำเมนู main dish โอเค let's go go โอเค แล้วก็ตบท้ายด้วยเมนูที่เป็นพาสต้าแล้วบอกว่านี่เป็นความถนัดผมเลย เพราะว่าทำประจำอยู่แล้ว โอ้ร้อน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 
เห็นไหมพ่อทำไหมแล้วไหมแล้วพ่อแพ้พ่อแพ้
เดี๋ยวโอ้ยนี่หอมกำลังหอมเลย
ตอนนั้นน่ะไม่ได้กลิ่นหรอกค่ะเครื่องเทศได้กลิ่นแต่ไหมพ่อทำไหมพ่อทำไหมแล้วพ่อทำไหม
โอ้อย่างหอมเลยอย่างหอมเลย
พ่อทำไหมพ่อทำไหม
อ้าวทำไมไม่อะไร
ก็คุณผัดแล้วไหมไงคะปล่อยดำปีเลย
สูตรพิเศษอร่อย
ร้อนมากเลยนะมี่ร้อนมากเลยปุ๋งปุ๋งเลยมีควันขึ้นด้วยดูสิลูก
เอาล่ะครับ ในตอนนี้ทั้งสองทีมกำลังเร่งมือทำอาหารกันอย่างเต็มกำลัง แต่ทางรายการได้เพิ่มกติกาพิเศษให้กับผู้เข้าแข่งขัน ได้ท้าทายความสามารถ และกติกาพิเศษนั้นก็คือ
หยุด
ฮะ
สลับทีม
ฮะคืออะไร
สลับอะไร
สลับลูกทีมไปเลยค่ะ
ฮะ
อ้าว อ้าวเอามาเดมี่มา
เอาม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 า
เดมี่มา
ไปไปไปอ่ะเดมี่อยู่กับ daddy
โอ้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 
เอาเอาเอาไม่แล้วไม่แล้วปูมโอ้โห
โอเค เดมี่เก่า
โอ้โห
อะไรตกลงมาช่วยหรือว่าป่วนเนี่ย
แต่ตอนสลับลูกทีมอะเดียก็สื่อสารกับเดมี่รู้เรื่องมากๆเพราะว่าเดียสั่งให้เขาไปก่อกวนแล้วนางก็ทำได้ดีมาก
ฮะ
ป่วนไว้นะลูกป่วนไว้นะลูกเราจะได้ชนะ
จะเกาป่วนฮะ
อันนี้คือครีมค่ะ Dylan เทครีมหน่อย Dylan เทครีมหน่อย
เดี๋ยวไม่เบาเบาเบาใจเย็นใจเย็น
นี่มีการทำร้ายลูกทีม
เอาแล้ว
อ่ะ Dylan เทนี้ให้หน่อย
มันดูอร่อยใช่ไหม
เหลือเวลาอีกสิบนาที ซอสต้องเสร็จแล้วนะครับ
Dylan, we only have ten minutes left. ten minutes left. Ah, no, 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 no.
โอเค โอ้ น่ากินแล้วอืมยำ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 ฮะ <laughs> อ่า
เอาล่ะครับ เหลืออีกไม่กี่นาทีแล้วครับ ตอนนี้ทั้งสองทีมต้องลงจานกันได้แล้วล่ะครับ
เพนเน่ไก่ดำ
เอาละค่ะ เรามาแล้ว พ่อ พ่อลืมใส่เกลือเหรอ
อ่า นี่ไงก็เดี๋ยวใส่ที่หลังนิดนึง นิดนึง
เอาล่ะครับคุณผู้ชม เหลือเวลาอีก สามสิบ วินาที ต้องเร่งมือแล้วล่ะครับ คุณลิเดีย คุณ Matthew
เร็ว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 ใส่สวยๆก่อน ใส่ลงไปใส่ลงไป มาอีกหน่อยหน่อยไม่พอไม่พอไม่พอ
อีก สิบ วินาทีสุดท้ายครับ
เร็ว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 จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว one more one more one more more chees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 e
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาครับ ยกมือขึ้นครับ
โหพอนับเวลาถอยหลังนี่ก็แบบอ้อย
มีการแข่งขันแล้วอ่ะแล้วต้องมาแบบว่าบีบด้วยเวลามันก็มีตกหล่นไปบ้างมีผิดพลาดเล็กๆน้อยๆแต่ว่าผมทำได้ดีมากครับวันนี้เสร็จเรียบร้อยโอ้ว้าว
อะไรอ่ะ
น้ำเต้าหู้ของเรา อันนี้ดีมากเลยนะเพราะยี่สิบห้านาทีเสร็จแล้ว
ไม่ต้องไม่ต้องกรองไม่มีกาก
ไม่ต้องกรองด้วย อืม
หอมด้วย
ว้า
ว้าวดูสิ
ว ร้อนๆเลยร้อนๆเลย หอม
นี่ เนียนไม่มีกากไม่ต้องกรอง หอมด้วย และสิ่งที่ที่แม่ชอบมากก็คือมันสามารถสกู๊ปได้แล้วมันเป็นลูกเลย คือมันจะไม่เหมือนเป็นเกล็ดน้ำแข็งมันจะเหมือนแบบครีมมี่เหมือนเวลาไปร้านไอติมแล้วแบบสกู๊ปขึ้นมาเป็นสกู๊ปได้จริงๆ
อืม
one two อุ๊ย อุ๊ย a diver
ว้า ว
ชิมแล้วอร่อยไหม ติ้งอ่ำ
เย็นเย็นเย็น
เปรี้ยวใช่ไหมเย็นด้วยใช่ไหม เปรี้ยว
Sour sweet and sour yeah
ใช่ กรรมการกิตติมศักดิ์ของพวกเราก้องกับย่ายของหลานๆนะคะ
อืม คงรอนานอ่ะคงหิวข้าวอ่ะดูแล้ว
อืม อืมอร่อย ชิมดู
นึกถึงสมัยเดินอยู่แถวถนนเจริญกรุง
อืม
ไอ้ซอยหลัง
อันนี้มันต้องมีปลาท่องโก
อ่า ใช่ครับสดๆเลยตักสดๆอย่างนี้เลย
อืมใช่ อืม
ดีแลน
เฮ้ย
อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรดีแลนบอกกง
สปาเกตตี
คาโบ้นาร่า
โอ คาโบนาร่า
เพนเน่ bolognese chicken ครับ
เพนเน่ ชีสชีสชีส
อืม
ยังไง
รสชาติคลีนจริงๆเด็กน่าจะชอบอ่ะ
เดี๋ยวนี่อ้ำ
อืมเด็กน่าจะชอบอืม
เห็นไหมเห็นไหมครับ
อ่าไหนลองชิมสิ
อืม
อ
นี่
ยังไม่เคี้ยวเลยยังไม่เคี้ยวเลยยังไม่เคี้ยวเลยเคี้ยวก่อน
ื ม
อร่อยไหม
เคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อน
Dylan อร่อยไหม
เพราะว่า
ชอบใช่ไหม
Dylan ชอบคลีน
เคี้ยวก่อน
เห็นไหม
คลีน
แน่ใจนะ Good. Are you sure? You gotta try this one too, okay?
โอเค
อืมอ่าอันนี้ก็อร่อยนะ
อืม
อันนี้มาน่าจะชอบแบบนี้มากกว่า
อืม
อร่อยทั้งสองเลยเหรอ
อืม ใช่อันนี้รสชาติคุ้น
อันนี้
อ่า
เคย
โอเค
โอเค
สุดยอด
ผ่านทั้งสองเมนู
ผ่าน
ใช้ได้
เมนูสุดท้ายนะครับที่เราทำด้วย Tefal
โอ้โอ้
Ultra Blend Boost นะครับไอศครีมนะฮะไม่ว่าจะเป็นมะม่วงหรือว่าเป็นราสเบอร์รี่ใช้เวลาแค่หนึ่งนาที
อืม
มะม่วงก่อนดีกว่า
อ่าโอเค อืม หอมมะม่วงเนี่ยเหมือนกินมะม่วงเลยหอมเลย
เหมือนกินมะม่วงเย็น
เออ
ราสเบอร์รี่ก็จะมีความเปรี้ยวเล็กน้อย
อืม
คือสงสัยว่าจะต้องกินแบบแบบนี้กับแบบนี้
สดชื่น
ผสม
อืม
อื
ผสม
ม
มะม่วงกินเยอะอาจจะเลี่ยนก็ได้
รส
อื
ต้องมีความเปรี้ยวนิดนึง
ม ต้องผสมกันใช่
รู้แล้วแหละมั่นใจแล้วแหละ
<laughs> แต่ป้าว่านี่ มะม่วง
เดี๋ยว
กินเล่น
สุดท้ายดูต้องดูตอนลงคะแนนก่อน
โอเค
บางทีเขาก็พูดเอาใจลูกสาวตัวเองตรงนี้แหละแต่ลงคะแนนเนี่ยจะเป็นอีกแบบนึง
อร่อย อืม
กลัวเดี๋ยวน้อยใจไงดูก็ happy นะกับกับทุกทุกอย่างที่เราทำออกไปนะไม่ว่าจะเป็นเมนูร้อนเมนูเย็นหรือว่าเมนูหลักถึงเวลาแล้วตื่นเต้นมากเลยเพราะมั่นใจว่าตัวเองนี่ทำอาหารอร่อยกว่าคุณแน่นอน กรรมการลงคะแนนแล้วยังฮะ
อ้าวผลที่ได้เนาะ
แล้วค่ะ
อยากเห็นแล้วครับเชิญเปิดเลย
เออ
เดี๋ยวนะ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ คะแนน
อันนี้ให้ซื้อ
ไม่ได้คะแนนอันนี้ราคา หนึ่งสองสี่เก้าศูนย์ เป็นราคาโปรโมชั่นพิเศษจากราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท
โอ้โห
ของอะไรคะ
อันนี้ไง
นี่
ทำได้หลายเมนูอร่อยทุกเมนูเลย
โอ้โห
<laughs>
และใครที่สนใจอย่าลืมนะฮะ Tefal Super Brand Day at Central Online ครับ จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ
พิเศษมาก ๆ เลยนะคะ สามารถซื้อได้เลยนะคะ Tefal Ultra Blend Boost นะคะ ในราคา หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท จากราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ยังไม่พอ
อืม
ซื้อ หนึ่ง เครื่อง แถมฟรีอีก สอง เครื่อง คือเครื่องอะไรบ้างคะ
ว้าว นั่นคือเครื่องเตาอบนะครับ มูลค่า สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทครับ และอีกหนึ่งเครื่องสกัดน้ำผลไม้มูลค่า สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทครับ รวมแล้วนะฮะ ที่ได้ฟรีไปคือมูลค่า หกพันหกร้อยแปดสิบ บาทเลย
เยอะมาก เพราะฉะนั้นรีบนะคะ เพราะว่าของมีจำกัดนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปนะคะที่
อืม
Central Online นะคะ หรือว่า Central App นะคะ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ข้างใต้ที่ description ค่ะ
ห้ามพลาด สรุปว่าใครชนะแล้วครับวันนี้
ชนะคู่เลย
ชนะคู่ สำหรับ อี พี นี้ครับ พิเศษมาก ๆ เลย เพราะว่าทาง Tefal นี่ใจดีสุด ๆ เลยครับ เราจะแจกเครื่อง Tefal Ultra Blend Boost ครับ หนึ่ง เครื่องให้คุณผู้ชม Daily Deans ครับ มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ง่าย ๆ เลยครับ แค่เล่นเกมกับเราใน Facebook ครับ แล้วกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยครับผม
และกระดิ่งด้วยนะคะ
เจอกับ Daily Deans ได้ทุกวันอังคารครับ หนึ่งทุ่มตรงกับ อี พี ใหม่สด ๆ ร้อน ๆ แล้วเจอกันครับ